หัวใจเต้นผิดจังหวะ อยากทราบวิธีการรักษาค่ะ พี่หมูค่ะ
เอาตามแนวแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็ การที่หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ เขาเรียกอะไร มันมีตัวคล้ายๆ ไฟฟ้า ภาษาหมอก็จะเรียกอะไรนะมัน ไฟฟ้ามัน จะสูบ ช็อตอะมันภาษาแพทย์อาจจะพูดไม่ถูกนะเคยเจอผู้ป่วยลักษณะเนี่ยค่ะแล้วเขาไปเป็นลมอยู่ริมทางแล้วเขาก็บอกว่า เขาเป็นอันเนี้ย อาจจะแบบบางทีก็อาจจะหมดสติไป ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ถ้าในทางแพทย์วิถีธรรมเราเนี่ยก็ใช้วิธีปรับสมดุลนี่แหละค่ะก็ ถ้าสนใจทางแพทย์ทางเลือกแพทย์วิถีธรรมนะคะก็ปรับสมดุลแล้วก็ดูตามภาวะอาการนะคะ แล้วก็มันจะมี บางช่วงมันอาจจะ เต้นช้าบางช่วงมันอาจจะเต้นเร็วเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดูภาวะอาการว่าถ้ามันเต้นเร็วอ่ะเราก็อย่าไปยิ่งไปกระตุ้นอะไรในท่าออกกำลังกายที่มันต้องใช้พลังเยอะมันก็ยิ่งไปทำให้ร่างกายมันเหนื่อยมากขึ้นก็ต้องใช้อะไรที่มันช้าช้าช้าอาจจะเป็นแค่เดินเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช้การออกกำลังกายที่มันยิ่งไปกระตุ้นนะคะเพราะบางทีพอมันไปกระตุ้นแล้วออกกำลังกายเกินขีดที่ร่างกายรับได้มันก็จะทำให้หมดสติได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องของการระวัง ในวิถีชีวิต ที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตข้างนอกแต่ถ้าในเรื่องการปรับสมดุลเนี่ยเราก็ดูตามอาการ อันนี้ด้วยเพราะว่าในช่วงที่ ช้าเราก็อาจจะต้องใช้ การที่ มันช้ามันก็คือพักผ่อน เรียกอะไร เพราะว่าร่างกายมันสโลว์อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ควรจะพักตามที่มันต้องการนะ คือเราดู ร่างกายอะบางทีมันก็บอกตัวเรานะว่ามัน ไม่มันเหนื่อยอะมันเหนื่อยเราก็อย่าไปฝืนเพราะบางคนเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะต้องออกกำลังกายตอน4 โมงเย็นเขาก็จะไม่ดูภาวะตอนนั้นว่าตอนนั้นนะเขารู้สึกเหนื่อยแต่เขาก็ยังจะไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยมัน ก็จะค้านกันมันก็เลยทำให้บางคนก็จะมีเรื่องของการเสียชีวิตหรืออะไรตอนช่วงเวลานั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นของแพทย์วิถีธรรมเราอ่ะจะดู อาการณปัจจุบันเป็นหลัก เราก็ดู ในการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับร่างกายตัวเอง แต่ว่าเรื่องพวกนี้บางทีมันก็เหมือน เป็นเรื่องวิบากกรรมด้วยนะเพราะบางคนต้องทำงานตามหน้าที่มันบางทีหน้าที่อาจจะต้องยกของหนักหรืออะไรแล้วมันต้องใช้ แรงกายแรง กำลังในตอนที่ร่างกายกำลังเปลี้ยอยู่มันก็เลยเกี่ยวพันด้วยนะคะถ้าทางแพทย์วิถีธรรมเราก็เกี่ยวพันด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะก็ดูร่างกาย ในช่วงเวลานั้นเป็นหลักนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมูเชิญน้องกุ้งค่ะ
ก็จะบอกว่าถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะก็ลองดูอะค่ะว่า ตัวท่านนะคะเป็นคนเครียดหรือเปล่า เพราะว่า หลายๆท่านที่หัวใจที่เต้นเร็วแรงเนี่ย หลายๆท่านที่เป็นก็คือจะเป็นคนที่เครียดอะค่ะ เพราะฉะนั้นลองดูก่อนว่าเราเป็นคนที่เครียดง่ายไหมเราเป็นคนที่ เวลาที่เราตั้งใจจะทำอะไรแล้วเราต้องให้มันได้อย่างนั้นนะคะ ก็ลองดูถ้าเราเครียดเรากังวลเยอะอะค่ะเราก็ลองทำให้มันผ่อนคลายเราอาจจะมาฟังธรรมให้มากขึ้นนะคะก็ลองมาฟังธรรมดูแล้วก็ลองมาฟังธรรมท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เนี่ยค่ะก็ลองก็แนะนำเหมือนเช่นเคยอะค่ะก็ลองไปอ่านบททบทวนธรรมด้วยก็ได้อะค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นการรักษาที่จิตใจอะค่ะเพราะว่าโรคที่ใจ ถ้าเรารักษาเราลองรักษาที่ใจก่อน ก็ถ้าใจดีขึ้นแล้วปุ๊บอะค่ะ ตรงนี้มันเป็นอะไรที่เป็นหลักใหญ่อะค่ะตัวอื่นๆมันก็จะดีขึ้นค่ะก็อย่างน้อยๆอะค่ะตรงนี้เราก็มาเรียนรู้แล้วก็มาฟังธรรมท่านอาจารย์เขียวอะค่ะก็เสนอเท่านี้ค่ะพี่แหม่ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะคะ <laughs> ขอเสริมนิดนึงนะคะถ้าได้มาเรียนรู้ทางแพทย์วิถีธรรมมันก็จะมีเรื่องของการกดจุดโยคะนะคะแต่ว่าที่พูดถึงผู้ป่วยที่ว่าไปหมดสติ ที่ริมถนนเนี่ย ในเรื่องของการหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ย มันวันนั้นนะพี่ก็ใช้วิธีกู้ชีพเขาด้วยการกดจุด ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่มันไป เป็นจุดหัวใจอะค่ะก็คือมันสมมติว่าไอ้ช่องใต้จมูกกับปากเนี่ยนะคะเราแบ่งครึ่งพอแบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วก็กดนะคะเผื่อว่าเวลาที่เราไม่สบายหรือเรารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลมหมดสติเราจะได้ช่วยตัวเองได้นะคะเพราะว่าจุดเนี้ยมันก็จะไปทำให้มันไปกระตุ้นตรงหัวใจเรา นะคะเพราะว่า ถ้าคนเป็นโรคหัวใจก็เรียนรู้ไว้นะคะหรือจริงๆคนไม่เป็นโรคหัวใจก็ใช้ได้ค่ะเรียนรู้ไว้ช่วยตัวเองหรือว่าช่วยผู้อื่นได้นะคะกดลงไปเลยค่ะ กดตรงนี้ค่ะ ค่ะเสริมแค่นี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมู แหม่มก็มีนะบางครั้งอะค่ะเรารู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแบบเต้นเร็วมากเลยพี่หมูบางทีแหม่มกำลังทำอะไรอยู่ในครัวเนี่ยพอเต้นปั๊บ แหม่มก็หยุด แล้วก็เฮ้ยอย่าตื่นเต้นอย่าตกใจอย่ากลัวก็นึกถึงตรงนี้ก่อนนะอันดับแรกสองก็คือการหายใจค่ะเหมือนจะหายใจเข้าไปลึกๆเลยค่ะแล้วก็ผ่อนออกช้าๆเหมือนกับให้เรามีสติอยู่กับตัวเราค่ะ ก็ทำแบบนี้ค่ะเพราะแหม่มไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ใจเราไม่กลัวไม่หวั่นไหวตรงนี้ค่ะก็จะเป็นให้เราแบบไม่กลัวแบบอุ๊ย รี <laughs> แบบตกใจแบบว่าลนลานอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบมีอาการมากขึ้นใช่ไหมคะแต่นี่เราสามารถควบคุมตัวเราได้เนี่ยอยาก <laughs> แต่นี่มันใจอยากเต้นอย่างเนี่ยเต้นแบบเป็นจังหวะเหมือนกันนะแต่เราก็แบบ <laughs> เราก็ควบคุมตัวเองได้อยู่นี่ยังเต้นอยู่ค่ะ ก็ แชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้ฟังเผื่อว่าจะได้แบบมีสติแล้วก็สามารถที่จะดูแลเบื้องต้นไปได้แล้วก็ที่พี่หมูบอกเมื่อกี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยในการที่กดจุดตรงนี้นะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะฉุกเฉินช่วยผู้ป่วยที่ฉุกเฉินได้โดยใช้มือเปล่าของเราเนี่ยค่ะก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะขอบคุณพี่หมูนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แนะนำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องพวกเราได้รับรู้แม้กระทั่งผู้ที่เข้ามาร่วมในรายการในวันนี้ค่ะ